สี่สิบห้าพรรษาเวียนถึงแล้ว พระนางแก้วแห่งแผ่นดินถิ่นสยาม พระบารมีแผ่ปกทั่วเขตคาม ทรงงดงามผ่องประพัสคู่พระภูมิ ทรงเป็นมิ่งขวัญปวงประชาราษฎร์ บำรุงชาติขจัดทุกข์เย็นสุขศรี น้อมเสียงเกล้าถวายพระพรพระราชินี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางรุ่งนภาเตชะอาภรณ์ชัย ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ครูและนักเรียน โรงเรียนวัดมหรรณพาราม ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี